สวัสดีค่ะ
ออกแถลงการณ์จากเมืองทิพย์มึงคือใคร มึงตัวปลอมใช่ไหม
อ๋อ มึงตัวปลอมใช่ไหมเออ
เออ
มึงยังกล้าเหรอ ออกไปโง่ เออ
เออ
แหมจะมาว่ากูเป็นตัวปลอม อีดอกทองเอาไปปลอมกี่ร้อยแล้วล่ะมึง
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับผม
สวัสดีค่ะ ว่าไง
ครับนี่แม่เทเอ่อนี่บังลีขายโรตีหรือเปล่าครับ
อ๋อตาดอกบาลีคาโรตี้ค่ะ
โอ้ยแม่
ฮอตุยามากีค่ะ เออ นะคะ
เออ
เออ มายีพูนค่ะ นะคะ
มากแม่
อะไรนะ
โรตีที่สั่งได้หรือยังครับ
อ๋อโรตีที่ใส่ยาบอได้ค่ะ
เออ
โอ๊ย ปวดท้องหมดแล้วนะคะเอฟซีเออ
ดีมากเลยครับผมบังลี
อะไรคะ
นี่นี่ลูกบังลีนะครับผม
ลูกบัง
อ๋อ
ไม่ได้ส่งตังค์ให้ผมเลย
ลี
อ๋อตอนดอดูวิค่ะ เออตอนดอดูวิค่ะ ยิงคะเลอุมโมค่ะ ตายแล้ว
โอ้ย
พอแค่นี้ก่อนเจ็บพุงนะ
เออ
เออ กับเธอมึงว้ายตายแล้ว
แม่
ทำไมมึงสกปรกแบบนี้เทป
เออ แล้วหนูขำแรงอะแม่ โอ้ขำแรงล่ะอืม
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
ไปล้างมือ
โอเคโอเค
ค่อยมาทำผมกู
เออเออ ดอกน้ำลายย้อยจ้า